สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพามากินอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้อยู่แถวแถวอ่างศิลานะคะ ชื่อว่าร้านป้ากาค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้จะขายดีมากนะคะ คนเยอะมากๆเลยบ่าย2 โมงก็เริ่มปิดครัวแล้วนะคะ ของแกไม่พอค่ะ ก็จะทำตามเมนูไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงวันหยุดเทศกาลก็จะนั่งรอนานหน่อยนะคะรอนานหน่อยนะคะ แล้วก็ กว่าจะได้โต๊ะนี่กว่าจะได้ของกินด้วยเนี่ยกับข้าวเนี่ยจะนานหน่อยนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะ วันนี้แม่ก็สั่งนะคะ อันนี้อส่วนหอยนางรมสดนะคะ ก็เป็น signature ของร้านนะคะ ใครมาต้องสั่งอันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ อันนี้นัวมากเลยค่ะ เนี่ยร้านอยู่แถวอ่างศิลานะคะ จะไปก็อาจจะโทรจองโต๊ะได้นะคะ เพราะว่า คนเยอะมากต้องรอโต๊ะอะค่ะ อันนี้คือแมงกะพรุน ลวกจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่ก็สั่งมา4-5อย่างนะคะ นี่เป็นต้มยำทะเลน้ำข้นแซ่บมาก กินร้อนๆโล่งคอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มีกั้งทอดกระเทียม กั้งทอดกระเทียมนี่ก็เป็น signature ของเขาเลยนะคะ ใครมาต้องสั่งนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านป้ากาอ่างศิลาค่ะ อร่อยทุกเมนูค่ะ